โจร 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 พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิไปติดตั้งดอกไฟให้สาวอ้น สาวนางน้อยนะพี่น้อง อุปกรณ์เฮาก็มีเศษเทียนสายไฟพี่น้อง ไขควง แล้วก็คีมพี่น้อง แล้วก็ขากล้อง
ป้า แดดบ่ได้ให้เว้าเด้อพี่น้องเด้อ เหลื่อมม่องม่อง นางน้อย
สบายดีจ้า
เตรียมอุปกรณ์
ไป
อนามัยวันพัก
ไป ไป
ไป
เดียว
หาวนอนเลยไม่สูงมาฟัง
หาวนอนแล้วพี่น้อง เอาหลอกหวยแล้วไว้เด้อนางน้อย คือเฮาแนมบ่เห็นเขา
บ่ บ่ล็อกก็ได้ คนยังเข้ามาอยู่ เอาตู้
ป้า แดดแท้ๆ มาส่อมดอกไผ่ คันแนวนี้แล้วเพิ่นถนัดดอกกาหน้านะพี่น้องเอ้ย เวียกเพิ่นแนวนี้ โอ้ พุ่นหัวทางพุ่นก็สิให้กาหน้าเพิ่นซ่อมให้ สาวแปง แล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดให้
สองหลอดถูกบ่
เอาไปเปิดแอร์ไว้ดูบัดนี้เย็นแล้วบ่แอร์ฮะ
เย็น เมื่อคืนนี้เปิด 25 นอนเลย
เอาเปิดแอร์ดูบัดนี้
อัดดูบ่ร้อนเนาะ
เออ สาวๆ นี่บ่เมียนผ้าห่มบ่นี่ จู่โจมแล้วได้ทาง เจ้าสิเถิงบ่เฮ้ย ผู้ดอกไฟ
เบิ่งยันเป็นน้ำลางเอาเด้อพี่น้อง
เจ้าเช็ดยังเฮ้ย เอาไปงอยบ่ บ่มีบันได สาวแปงเอ้ย เจ้าเอาบันไดมาไว้ประจำเลยเด้อ ในบ้านพักนี่ บางเทื่อดอกไผ่ขาดนั่นขาด พอดี พอได้อันนั้นได้เนาะ พอได้อันปีน พอได้อันนั้นได้ ถ้ามันบ่มีคันได
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเช็คดู ช่างกาหน้า
เปิดไฟแล้ว
เออ เป็นน้ำรางมันเกินบ่เป็นน้ำหลอดแล้ว
เป็นน้ำรางก็เปลี่ยนรางเลย
รางมันใหม่เนาะ
ต้องได้งับสะพานไฟซะก่อน
นี่รางมัน
งับตัวนี้แล้วมันเกี่ยวกับแอร์นะ
เอาหลอดยังใส่ได้พี่น้องเอ้ย
แอร์ตัวนี้
เอาหลอดมาลงก่อน
บ้า ไฟก็ช็อตแหละ อดหน่อย บ่ปิดสะพานไฟซะก่อน
งับข้างหน้าออกก็ได้
เออ งับข้างหน้าออกก่อนเลย ปิดอยู่นอกผู้ใดบ่ได้แม่นได้ พ่อใหญ่พงเรามาแน่มึงยังเนาะ พ่อใหญ่พงมายัง โอ้ย หน่อไม้อีกแล้ว <laughs> เอาหน่อไม้อีกแล้ว
บ่แล้วเขาเอาแล้ว
เออเอาละก็ดีแหละข่อยก็กินฮากะยานี่หน่อไม้ก็ได้
เขาเอาแล้ว ใช้กาแฟยังเลยบ่ ไม่ได้สอง
จะกินกาแฟ
ว้าวว้าว
กาแฟให้มื้อนั้นเบิดแหละ เบิดไวแต่เจ้ากินมื้อละจักซองนี่ฮะ
มึงสองช่องเลย
ป้ามือสองซองนางน้อยเอ้ยไปเอากาแฟมาให้เราในกาแฟเฮานะ
เห็นนั่นก็นั้น
โอ้ว่า
พ่อใหญ่พงเรามาคอกาแฟกินพี่น้องเอ้ยนางน้อยกำลังไปเอาให้อยู่ สบายดีพี่น้องเลยนี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มืดตื้อๆย้อนเสียง อ่ะย้อนแสง บอกพิษไม่ปรุงก็ได้ โอ้แสงแดดเหลื่อมยิบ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 
แดดเลือดจะลงหัว
ได้แล้วไปแล้วพี่น้อง
ได้แล้วก็ไปเลย
ได้แล้วก็ไปเลย แนวนี้แหละพี่น้องวันอันเราอยากกินเนี่ยเราก็ขึ้นมาขอเอา ตลอด กับหมดกระเพาะกระเพ
นี่มาเบิ่งกันหน้าต่อพื้นต่อไฟพี่น้อง
ไม่มีเลยเนาะ
ซองดอกแล้วว่าเสียนี่
ดอกของน้ำกับเสียดอก
เอาใส่ถุง
ไปเปิดกันหน้ารถกันหน่อย เทศตลอดเปิดกันหน้ารถ
อ่อนน้อยโอ้มืดมืดพี่น้อง กล้องก็บ่อยากแจ้ง
ข้างนอกหลังข้างนอก ก็ไปเปิดข้างนอกนั่นแหละ น้องน้อยยกขึ้นแน่นะ มันอ้าวนะ ถึงกูบอก
ถึงแล้ว
เปิดแล้วส่วนไฟ
เปิดแล้ว
อ้าวได้แล้ว
ถ่ายนะ
หุงเลย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องผ่านแล้วดอก ห้องน้ำบ่บัดนี้
เจ้าห้องน้ำ ไปเลยแต่เสิร์ชท้องในห้องน้ำพ่อห้องนึงเสิร์ชอะไร
ทุกคนใส่แบบนี้
เอาเจ้าห้องน้ำเปิดเลยดิ
เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วเหรอ
เปิดไหนเมื่อไหร่อยู่ใน
เปิดแล้วไฟ
มันก็ต้องใส่เบิดเลยนางน้อยหาเข้ามาเช่ามาหยังเขาก็อยากหุงเบิดนั่นแหละ
น่าจะซื้อมาสองอันมานี่
อ้าวเจ้าสั่งสองอันเนาะ
เปิดแล้วไฟเหรอ
ไปซื้ออีกอันหนึ่งค่ะจะได้ก่อน
เปิดแล้วไฟเหรอ
50,000ได้ไหม
50,000 ได้
ฟังดูว่าเปิดแล้วไฟนะ
เปิด
เปิดแล้ว
ปิดบอก
บอกตัวมันยังใหม่ๆบริดำ
เอาลองมึงดู
ไปซื้อปะ
เดี๋ยวก่อนสองมึงก่อน
ไปนี่ซื้อกระแจมาเสิร์ฟเบิร์ดมาเนี่ยกระแจมีเหตุ
เปิดไฟอยู่ไหน
เปิดไฟอยู่
เออเปิดอยู่
เจนางน้อย ให้เจนางน้อยบริหารบ้านผักแล้วมันอีหยังขาดอีหยังเจ้าก็ต้องหาซื้อมาใส่ได้
เดี๋ยว
แล้วหาสิให้เพิ่นอนามัยอีกพี่น้องปัดจักโยกยักใหญ่นี่ยังมีอยู่จักโยกยักใหญ่
มันได้มันก็ได้
ให้บ่ให้มียักใหญ่กวดห้องแต่ละห้องนะมาทำความสะอาดแล้ว
เอาใหม่มาดูหลอดไปไหนนะ
ของเจ้าของ ให้อ้นน้อยแล้วพานำพาเห็ดพี่น้องเอ้ยนางน้อยก็บ่รู้จักดอก
เดี๋ยว
นำพาเพิ่นเฮ็ด
สิมาเมียสิมาอนามัยให้สแปงหมดจ้างหมดเนาะนี่อนามัยหมด
คัดให้มันสะอาดเนาะมึงก็จะขี่อันนั้นอันนี้
น้องน้อย
เหล้าคือกันได้บ้านผัก
อนามัยก็ยังบ่ร้อนครับน้องน้อย
บ่ร้อน
เปิดเปิด
น้องห้วยเฮียนเอาแล้วเฮ้ยหรือบ่ซั่นก็อยากให้ร้อนก็จ้างคนเฮ็ด
โอ้มันเป็นหลอดเป็นยังไงหลอดใต้โต๊ะเลย
หลอดแบบนี้ถอดออกแต่หลอดไม่ได้หรอ
ตัวนี้ล่างบ่เสียบ่หรือว่าดอกเสียเสียแต่ดอก
เป็นน้ำล่างมาเลยเนี่ย
ล้าง
อ๋อเป็นในล่างแล้วออกเลยล่ะล่างนะเพราะว่าเฮาซื้อดอกไผ่พร้อมล่างเลยนี่เด้ซื้อดอกไผ่พร้อมล่าง55,000เขาลดให้50,000
แม่น
จักแล้วไปซื้ออันเดียวก็สิ55แล้วอ้นใครจะได้กะหน้าสอมพื้นสอมไผ่ก็เป็นอยู่พี่น้องพอได้อยู่คันว่าบ่ได้เป็นก็พอแก้ไขแก้อะหยังได้หั้นนะเฮาก็บ่แม่นช่างที่ว่าจบอันการไฟฟ้ามาเนาะ
ก่อนเลย
ไปรับลูกกระแจไปซื้อลูกกระแจมาใส่เลย
ไปใช้นะ
กระแจตอนนี้แม่จะเมินเราซื้อมาเสิร์ฟเลยมันไปที่ระเบิด
ฮ้อนเนาะเหือสัตว์ออกมาเนี่ย
เออ
หุ่งแล้วบ่เฮ้ย
Yes แย่พี่น้องเอ้ย
เบิดดอกเจ้า เอาเรียบร้อยแล้ว หุ่งแล้วห้องน้ำ
เฮ้ย มันคือเป็นหลอดแบบนี้
เป็นดอกอะไร
มันคือเป็นแบบนี้
ฮะ มันเป็นเส้นนั่นน่ะ
เออ หลอดบ่ได้มาตรฐานเนาะ
บ่แม่น จะหมุนขึ้นเทิงติเฮ้ย
ฮะ
จะต้องเอาทางเส้นน่ะขึ้นเทิงๆ ข่อยว่า
แม่นความ
เออ แนวนั้นแหละ นี่นางน้อยเด้อ ยักษ์ใหญ่เต็มห้องน้ำเลยนี่ เจ้ามาเก็บชำระโลดเจ้านะ
เดี๋ยวสิเบิ่งตัวนี้ก่อน
เอาเช็คตัวนี้อีกบัดนี้ ป้า ดอกไฟนี่ขาดเบิดเลยเนาะ ในห้องนี่เนาะ
ก็พอแล้วก็จังนี้
มันบ่ได้แม่น เขาอะไรเป็นคนเด็ดขาด
เปิด 24 ชั่วโมงเลย
เขาเปิดแอร์ยังขึ้นไปมันก็ตัดเลย
แม่นบ่
อุ้ย โอเค
เตรียมยืนอันนั้นอันนี้เด้อ ข้าวไปนั่งเด้อ
ค่อยเงินนำในห้องน้ำเขาคือเอา
เอาหลอดตัวนี้มาดู หลอดใหม่
ๆ เบิ่งดูเป็นนำรางมันบ่นี่
เป็นรางเอาเลย
เสียหายทั้งรางทั้งหลอดเลยเนาะ
เออ เป็นเสียของเดียวเลย
แบบนี้เท่าใดฮื้อ 30 พันบ่ตัวนี้
แม่น
แม่นบ่ แม่จะซื้อ 30 พัน ของสาวซื้อหาแพงนะ
แพงก็ดีแล้วของตัวเองอยู่
หาเสียทั้งรางพร้อม อันนี้ก็ได้ ได้ซื้อทั้งรางมันหั้นแหละนางน้อยเอ้ย
ซื้อทั้งรางเลย
เออ ไปโลด จัดการโลด ไปที่ไป
ไปนำลูกกระแจก่อน ซื้อกระแจมาเลย
รางแบบนี้บ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ หัวสีฟ้านะ แต่ว่าเฮือนอ้นก็ใช้หัวนี่ละ สิได้เปลี่ยนแล้วมันก็สิใช้บ่ได้เฮิงบ่ได้ดำปีแล้วก็สิเสียไวแบบนี้ เดี๋ยวมันออกดำๆ มันไหม้บ่
เอาคลิปนี้ก็น่าจะสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้อง ถ่านางน้อยไปซื้อดอกไฟอีกอันหนึ่งก่อน ยังบ่ได้อีกอันหนึ่ง
แม่น
นั่งถ่าเขาเจ้าเปิดแอร์อยู่ในห้องนี่นะ ใครแน่พี่น้อง เอาบ่อยากอันนั้นได้ แอร์รุ่นนี้บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะ
เย็นก็เย็นอยู่
เนี่ยแอร์หากะละวานนี้ ล้างแอร์นี่ก็พอดีอัน 500 บาทพี่น้อง 500 บาท อันนี้มันเสียไวนี่แบบนี้
เสียไวเนาะ
มันถืกกว่าอันนี้ อันทางล่างมันนี่ 100 หนึ่ง ตัวนั้นน่ะ ร้อยอันนั้น 150 ประมาณนี้แหละ ถือกันนะ เอาลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง
กา ก็น่าจะสำเร็จได้พี่น้อง ไม่ยากเด้อ ไอ้แปงเด้อ ได้หรอก
สิได้ให้เพิ่นซ่อมฮั้วให้อีกพี่น้อง ฮั้วสาวแปงนั่น งัวหลังเขาอยู่ตลอด เพฮั้ว
เสร็จจนเสร็จเลยนะพี่น้อง